สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาติดตั้งแฮนด์หมอบใน CBR650F นะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันว่าติดตั้งยังไงนะครับผม เริ่มแรกก็รื้อชุดประกับ ออกก่อนนะครับ ชุดประกับพวกนี้ออกก่อน อย่างต่อไปนะครับ เราต้องทำการวัดก่อนนะครับ เพราะบางทีบางคันต้องโหลดโช้คคันที่ยังไม่ได้โหลดมาต้องโหลดโช้คเพิ่มให้ หลวมลงไปครับ เวลาจะโหลดเทคนิคผมคือใส่แฮนด์ไปก่อนแล้วขัน ล็อกไว้ก่อนครับระดับหนึ่ง โหลดทีละข้างนะครับ ผมจะเริ่มโหลดจากข้างขวาก่อน คลายตัวล่างให้หลวมๆนะครับ แล้วเรามาปรับตัวนี้ค่อยๆคลายตัวนี้เอาให้มันค่อยๆยุบลงไปนะครับผม คลายทีละหน่อยแล้วค่อยๆเอามือหมุนดูนะครับ ว่ามันเริ่มลงหรือยัง มันจะไม่ร่วงหวบลงไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่เอารถขึ้น stand นะ นี่คือสาเหตุที่ผมไม่เอารถขึ้น stand ครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับผม เอามือหมุน อันนี้ขึ้นมาในระดับที่ผมต้องการแล้ว ผมก็จะล็อกก่อนนะครับ ล็อกแผงคอบนไว้ก่อน ปึ๊บ ล็อกเพื่อไม่ให้มัน ขยับได้อีกนะครับ ทีนี้ยกรถให้หน้าลอยครับ อาจจะยกยากหน่อยนะครับผมต้องมีเทคนิคหน่อยตัวนี้ครับเมื่อกี้สแตนยกหน้ามาส่งพอดีนะครับช่วยเพิ่มความง่ายในการโหลดโช้คนะครับ ก็เบอร์ 12 ครับ เราล็อกตัวนี้ไว้แล้วใช่ไหมครับ เราก็คลายเบอร์ 12 เลย สแตนยกเนี่ยต้องเป็นยกแผงคอหน้านะถึงจะได้ แล้วก็คลายเลย คลายแล้วปล่อยให้โช้คมัน คลายสองข้างเลยนะครับ ให้โช้คมันไหลลงมาเอง มันจะถูกล็อกด้วยแฮนด์ที่เราล็อกไว้ในอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่ร่วงตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ยุบลงไปแบบนี้นะครับผม คลายให้หลวมเลยทั้งสองข้าง เท่ากันแน่นอนครับ เพราะว่ามีปิ้นล็อกตัวนี้ล็อกอยู่แล้ว ทีนี้ก็วัดระยะเลี้ยวครับว่า เลี้ยวเนี่ยมันติดไหมนะครับผม เลี้ยวมันติดนะครับ มันติดเราไม่ต้องปรับใหม่ ผมแก้ปัญหาโดยการโหลดโช้คลงนะครับ แบบนี้แต่ว่าแฮนด์เนี่ยยังเอาไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ ถอดไอ้ปิ้นล็อกที่ผมใส่เมื่อกี้ออกแล้ว จับขอบบนเลยนะครับผม แล้วก็โหลดให้มันเว้นช่วงนี้ เลี้ยวเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับ ลองแล้วนะครับ ลองกะลองเซตแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนแฮนด์ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าประกับใส่ตรงนี้เวลาพับแล้วจะได้ไม่ติด เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ ต่อไปก็ทำการเจาะประกับนะครับ เจาะรูยึดประกับ ประกับเนี่ยมันจะมีเดือยแล้วก็มีรูยึดอยู่นะครับผม นี่มันจะมีเดือยตรงนี้อยู่นะครับอย่าตัดทิ้งนะครับที่มันประกบไม่ได้ก็นี่ครับมันติดตัวนี้ให้เจาะรูแล้วยึดเพราะแฮนด์เดิมมันจะมีรูมานะ มาดูติดเสร็จแล้วนะครับปรับองศาอะไรเรียบร้อยนะครับขยับตามที่ผมบอกครับ วัดให้ดีครับเลี้ยวให้สุดดูว่ามันติดตรงไหนไหมตอนนี้ได้องศาที่ติดน้อยที่สุดแล้วนะครับหรือว่าเรียกได้ว่าจะไม่ติดเลยก็ได้ เดี๋ยวจะลองหักสุดให้ดูนะครับหักสุดปึ๊บอันนี้คือสุดแผงคอนะครับ ฝั่งนี้ก้านมันจะชนชิวหน่อยครับ ถ้ากำก็คือเนี่ยครับสุดละอันนี้คือสุดแล้ว ไม่เกิดความเสียหายมากมายนะครับตรงนี้ นี่ไม่ติด ช่องนี้ไม่ติดกับแฟริ่งนะครับผมอ่ะดูหักอีกฝั่งหนึ่ง ติดเหมือนกันนะครับก้านฝั่งนี้ติดแต่ก็ติดหน่อยเดียวครับนี่ก็เลี้ยวสุดแล้วนะครับสุดแล้ว นะครับมาดู นี่ครับไม่ติดแฟริ่งนะครับไม่ติด นะครับ ไม่ติดนะห่างนะครับห่างนะครับดูไม่ติด ครับห่างนะครับไม่ติดโอเค ติดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพิ่งติดเสร็จเลย ดูของเกลื่อนเลย นะครับผม พอดีมีงานหน้าร้านเข้ามาแวะ ไปทำคันอื่นก่อนครับเสร็จแล้วกลับมาทำคันนี้ต่อ ก็ไม่ได้อัดวิดีโอตอนทำต่อไว้นะครับอ่านตอนเสร็จเลยแล้วกันงานเสร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับ ใส่ได้แฮนด์ตัวนี้ใส่ได้นะครับใครใส่ติดผมใส่ไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวไม่ติดชุดสีมันก็จะหมอบหน่อยกลางหน่อยนะครับผม นี่ ผมเว้นช่วงนี้เอานะครับ เป็นเทคนิคนะครับ ลองไปทำกันดู ใครใส่แต่ก็จะยากนิดนึงนะครับ ใส่ครั้งแรกนี่ยากเลย นะครับผม ครับฝากติดตามช่องไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ